ไก่แล้วกว่า
มันก็โอเคอยู่ไง
แต่ละบ่ท่าเลยนะตอนเอา ตอนนี้เรามาซื้อของ
แล้วก็แตกหรอก
ทงเนาะ
สู้ชีวิตมากนะคะทุก
ขาดตั้งแต่อันนี้ห้าน่ะซื้อมาจากตลาดนะเขาพอจะจับบัตรเดียว
เจ็บขา
ล่าสุดพ่อค้าหัวเราะนะคะทุกคน
พ่อค้าตลกนะ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าพ่อค้าหิวนอนหรือเปล่า
อ่านี่ยังไม่สั่งเลย
มันตีห้าแล้ว
ยังไม่ตื่น
โอ้ยยังไม่ตื่นนะตอนนี้นะ ก็เลยยังไม่ยิ้ม โอ้ยสงสารสายไฟอ่ะ เมาไข่ลูกพอ
โอเค
เอามากินเพื่อมากพอดีอิ่ม ร้อนบ่เอาหมดใหม่นะวะ
ก็ตามใจสิ
หกสิบบาท จะเอาหรือไม่เอา
เอาก็ได้ จะเป็นอะไร ก็ซื้อไป
จะเอาสองธงได้เพื่อพี่น้องของฟัง
สองถุงนะคะทุกคน แล้วก็มีบวบด้วยนะคะ
บัว มังบัวไว้เท่าไหร่
นี่คือลูกละสิบบาท สองลูกสิบห้านะคะ
นี่ เออ มียานาง
ถามไม่ดูเนาะ เราโดนบังคับมานะคะทุกคน ดูหน้านะ
เอาอยู่ตอนนี้ ใบยานาง หกสิบร้อยสาวร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบห้าร้อยห้า เบิดเลยกู เลย ขอทงหน่อย ขอทงหน่อย
ตอนนี้กำลังจะจ่ายตังค์นะคะทุกคน
นับดู ซื้อน้ำมันเมื่อแกงพี่น้อง
<coughs> มีหน่อไม้นะคะ แล้วก็ มีบวบ
แต่อร่อยมากมากเลย ผักคะแยงก็อ่อนอ่อนโอ้ยอันนี้เท่าไหร่
ก็ไม่เห็นราคาเนาะ
ไหน เป็นเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบห้า เดี๋ยวนะ
ร้อยสี่สิบไม่ได้หรอคะ
เดี๋ยวนะพี่น้องหาเงินก่อน
หาเหรียญนะคะทุกคนไม่มีเหรียญจะจ่าย โดนบังคับมานะคะทุกคน
ทุ่งค่ะ
และ
ทุ่งทุ่งเท่าไหร่นะ
ถุงละห้าสิบจ้ะถุงใหญ่ร้อย
ถุงใหญ่ร้อยหนึ่ง
ถุงใหญ่หนึ่งร้อยนะคะทุกคน
จะน่าตัวก็ยาวนะ
ไม่
ร้อยหนึ่งเลยเนาะ
<laughs>
ไข่แล้ววันนี้โอ้ไข่คนแตกอะ
แตกหมดแล้วนะคะทุกคนไข่
กลับเมื่อแต่ตัวนะบัดนี้นะไม่ต้องมีเงินก็ได้ ไม่ต้องมีเงินก็ได้พี่น้องวันนี้นะ
อาโซโอเหลือเงินเท่าไหร่ เงินเหลือเท่าไหร่
เหลือเงินนะ ในพี่น้อง
เหลือเงินไม่ถึงร้อยนะคะทุกคน มีแต่เหรียญนะคะ
ใช่เราเดินเรื่องแล้วเรียบร้อย ไม่มีเงินก็ไม่เป็นไร
ครั้งหน้าไม่มาด้วยแล้วนะคะ
โอ้
สู้ชีวิตมากค่ะทุกคนดูถุงค่ะ ขาดอีกแล้วค่ะ
เอาใส่ครบแล้วเลยเนาะแบกท้องก่อนมันใส่ยัง
ทำอะไรจ๊ะ ผู้หญิงนะครับนะคะทุกคน
อันนี้ก็ เขตโบสถ์
มันไม่
เขตโบสถ์โบสถ์เบส อ่ะอะไรนี่หนังพี่น้อง อือฮึ
จะซื้ออีกแล้ว
อ่ะปลาแดก อ่ะเป็นแต่แสบแต่เท่าไรนี่
สามสิบบาทจ้ะ
ปลาแดก แสบได้
ตกลงตังค์ไม่เหลือกลับบ้าน
อ่ะ ไม่ให้มันเหลือก็ได้
ไม่เหลือแน่นอน ตังค์มาสามพันกลับบ้านแค่สามสี่ โห
มันชิบเบิร์ดอะไรบ่ อีกหน่อยหมดแท้ ยังยี่สิบ
เหลือยี่สิบบาทนะคะทุกคนล่าสุด
ครบแล้วเนาะ
ถือคนเดียวเลยนะจะเป็นคนถ่ายคลิปไง <laughs> โอเค ตอนนี้เราจะเดินกลับรถแล้วนะคะทุกคน
ไปพี่น้องรถ นั่น
มืดไง หนักมาก ก็คือถือถือไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนถ่ายคลิปให้นะคะทุกคน ก็เลยยายก็ต้องได้ถือคนเดียวนะคะ เราจะเดินกลับรถแล้วนะคะทุกคน ก็คือตอนนี้เป็นเวลา ตีห้า ตีห้าเท่าไหร่ไม่รู้นะคะทุกคน
ไปนะพี่น้อง คือบรรยากาศอยู่บน อยู่ สระแก้วนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บรรยากาศ
อยู่สระแก้วนะคะทุกคน
อันนี้ก็สิขึ้นรถนะพี่น้องเอาเครื่องของเราไปไว้
เราจะขึ้นรถแล้วนะคะ จะเอาของไปเก็บนะคะ ก็คือจำทะเบียนรถไม่ได้อีกแล้วนะคะทุกคน